สวัสดีค่ะเพื่อนๆ จะพาเพื่อนๆ ไปเก็บผักค่ะ ชอบตะกร้าพี่ภาไหมคะกำลังน่ารักเลยค่ะกำลังน่ารักนะคะกำลังน่ารักน่าชัง เดี๋ยวไปเข้าสวนกับพี่ภาเลยนะคะ เพื่อนๆดู เต็มยศเลยนะคะ จะพาเพื่อนๆไปดูสวนพี่ภาค่ะ ไปดูสวน ไปดูนาของพี่ภา Hi guys, I want to show you guys some my farm and go to see my farm, my rice farm, my vegetable farm, and see what I do. Come to join me and thank you for your support and thank you for being like, being share and being subscribe for me. Thank you so much. Thank you guys. And come to join me and come to see what Pipa family doing, guys. This is my backyard. I can see that old apple tree and plum tree and over there is grape. Got quite a lot of fruit but still young at the moment. But now I want to show you guys my farm. Come to join me, guys.
สวนนี้พี่ภาปลูก ต้นไม้ป่าเอาไว้นะคะ ตอนนี้หญ้าขึ้นรกมากเลยค่ะ จริงๆแล้วพี่ภาขุดร่องนะคะทำเป็น โคกหนองนานะคะ มีสระหนึ่งลูกแล้วก็ มีต้นไม้นะคะ แต่หญ้าสูงมากเลยค่ะ ก็ ไม่เป็นไรนะคะ ที่เพื่อนๆเห็นต้น ที่มีสลับไปนี่คือต้นมะขามหวานนะคะ ที่พี่ภาปลูกเอาไว้ แล้วก็ <coughs> แต่งสาวให้นะคะ แล้วข้างล่างนี้เพื่อนๆก็จะเห็นพี่ภาปลูก เป็นพวกข่าจะมีผสมไปด้วยนะคะ ต้นไม้โตมากแล้วนะคะ ใหญ่กว่าแขนแล้วนะคะ แต่ยังไม่ได้ตัดแต่งเลยนะคะ นี่ค่ะ คนงานก็มามองดูนะคะว่า จะทำอะไรได้บ้างนะคะ สงสารมากค่ะ สงสารป่า อันนี้รู้สึกจะเป็นต้นจิกนะคะ พี่ภาจะปลูกไว้หลายอย่างมากค่ะ รอบๆสวนของพี่ภาก็จะเป็น ที่เขาปลูกไร่มันนะคะ ก็จะมีสวนพี่ภาเท่านั้นที่ เขียว หรือว่าเป็นป่ารกที่อื่นเขา ลาบแล้วตอนแรกก็ไม่ได้คิดจะเป็นอย่างนี้นะคะ คิดว่า จะเลี้ยงปลาค่ะ จะเลี้ยงปลาแล้วก็จะ ปลูกป่ารอบๆนะคะ แล้วก็ด้านในก็จะเป็นที่เลี้ยงปลานะคะ แล้วก็ปลูกผลไม้ สลับผสมกันไปค่ะ เป็นนาสวนผสม อันนี้เป็นต้น ลืมชื่อที่เขาเอามาทาน ที่เขามาทานเป็นยาบำรุงเลือดนะคะ ที่เอามาต้มแล้วน้ำแดงๆนะคะ ลืม ส่วนที่มองเขียวๆที่เห็นเป็นป่าตรงนู้นที่มองไกลๆโน่นนะคะนั่นก็เป็นที่ของพี่ภานะคะเพื่อนๆ แต่ตรงนั้นปล่อยไว้เป็นป่าไปเลยนะคะ ยังไม่ได้ไปทำอะไรเลย ก็เดี๋ยวพี่ภาลงไปพี่ภาก็จะไปตัดแต่งแล้วก็ไปล้อม รั้วให้เรียบร้อยนะคะ เหมือนตรงนี้ก็เหมือนกัน เพื่อนๆมองเห็นสระพี่ภาไหมคะ จนมองแทบไม่เห็นสระแล้วล่ะค่ะ ป่ารกมากนะคะ ต้องระวังที่สุดคืองูนะคะ นี่คือต้นมะขามต้นผักหวาน ต้นผักหวานนี้นะคะ อายุมากกว่า 5 ปีแล้วนะคะ น้องไม่โตเลยนะคะ พี่ภาก็บอกให้ เขา ขุด คือดึงใบออกนะคะ เขาชอบทรมานค่ะ อันนี้เป็นป่ากระเจียวนะคะ เป็นต้นกระเจียว เพชรน้ำผึ้งค่ะ ดินคงจะแข็งมากนะคะ นี่มีดอกด้วย น่าทานไหมคะ ค่ะส่วนรอบๆบ้านพี่ภานะคะ ก็จะมีเป็น พวกต้นไม้หลายๆอย่างนะคะ แต่มันก็ไม่ค่อยมีคนดูนะคะ นานๆถึงจะให้คนมา ได้ทำความสะอาดทีหนึ่งมันก็เลยรกอย่างที่เพื่อนๆเห็น มาตรงนี้ก็จะเป็น ต้น แก้วมังกรนะคะ พี่ภาปลูกเอาไว้นะคะ ให้ขึ้นริมรั้วนะคะ เขาก็จะเย้ยเข้ามานะคะ เดี๋ยวอีกหน่อยพี่ภาก็จะไปตัดแต่งให้มันดูดีขึ้นนะคะ ส่วนต้นสูงๆอยู่ข้างๆก็เป็นต้นขนุนค่ะ แล้วก็ ที่ เห็นใบรกๆอยู่ตรงนี้นะคะ นั่นก็คือ <coughs> ต้นฟักข้าวค่ะ ไปค่ะ ไปดูนาต่อกันเลยนะคะเพื่อนๆ ตามมาเลย เป็นไงคะนี่เป็นนาของพี่ภานะคะเพื่อนๆค่ะ
สวนพี่ภา
ที่ไม่ได้ดูแลมันนานมากเลยนะคะ พี่ภาไม่ได้ ย่างกายไปที่นั่นเป็นหลายๆปีเลยค่ะ สมัยก่อนพี่ภาทำกับแม่พี่ภานะคะ ที่พี่ภาเคยเล่าให้ฟัง พี่ภาใช้มือขุดนะคะ ดำนาจนเล็บหลุด เพื่อนๆเคยได้ยินไหมคะ เพื่อนๆสมัยใหม่ เพราะสมัยใหม่เขามีรถตุ๊กๆใช้กันรถอีแตนนะคะ ใช้กัน เขาคงคิดไม่ถึงว่าสมัยก่อนที่พี่ภาทำ พี่ภาใช้ขุดเอาค่ะ เป็นความจริงค่ะเพื่อนๆ พี่ภาใช้ขุดเอากับแม่สองคนนะคะ พี่ภาปล่อยให้เขาเช่ามาหลายปีค่ะ แล้วเขาไม่ได้ดูแลให้เรานะคะเพื่อนๆ ก็เลยลองมาทำดูเองค่ะ ดูซิว่าเราจะได้ไหม นะคะ เวลาเขาเอาข้าวมาให้เราเขาก็จะมาบ่นว่า มันไม่ได้ มันไม่ได้นะคะ พี่ภาก็เลยมาลองทำเอง นะคะ ส่วนข้าวของพี่ภานะคะก็จะ ดีเป็นบางที่ แต่บางที่ก็เหลืองๆนะคะเพื่อนๆ แต่ รวมๆทั้งหมดก็โอเคนะคะ คิดถึงค่ะคิดถึง ท้องไร่ท้องนานะคะ คิดถึงเมื่อก่อนพี่ภาเคยทำนะคะ มันไม่เหมือนเก่า ทุกอย่างมันไม่เหมือนเก่า มันรกมัน คือพี่ภาก็ชอบให้มีต้นไม้เยอะๆ แต่นี่มันรกเหมือนกับ
That
คือมัน พี่ภาจะไม่ให้เขาเช่าอีกต่อไปนะคะ
don't use them.
แล้วก็ โอเคค่ะเพื่อนๆสำหรับ วันนี้นะคะ คลิปนี้ก็ได้อัปเดตให้เพื่อนๆได้ชมกันนะคะ ว่านาข้าวของพี่ภาเป็นยังไง แล้วก็ สวนข้างบ้านพี่ภาเป็นยังไง พบกันใหม่คลิปหน้านะคะเพื่อนๆสำหรับวันนี้นะคะ ก็ฝากเพื่อนๆไว้กับคลิปสวยๆนะคะ ทุ่งนานะคะ พบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ